สวัสดีค่ะ อีฉันเอง คุณนายดุดเดือนค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ ดุดเดือนเองนะคะมีลูกอยู่สามคนค่ะ ลูกชายคนโตนั่นก็คือนิรุต
นี่หลุดวายครับแม่
ลูกสาวน้องนุชปูดปากค่ะ ถ้าจะพูดเรื่องวาสนาแล้วก็ เขาเป็นแค่คนอาศัย แต่ ไม่ดีตรงที่ว่ามีน้องสาวนั่นก็คือหนูมงามาศ ถ้าจะพูดเรื่องพกามาศนะคะเขาน่ะทั้งสวยทั้งเก่งฉันเนี่ย ลืมค่ะ
แม่ครับ มื่อนี้แม่มีธุระอย่างสิคุยกับมีรุดครับแม่
อ้าว ก็เรื่องที่แม่ให้นิรุตไปหาคนงานมาเก็บผลไม้จังไดล่ะลูก
เรื่องคนงานแม่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่รุดได้ให้เอ้ยน้ำนะไปติดต่อคนงานทั้งบ้านเกิดของวาสนาไว้แล้วอีกสี่หามือคนงานกลับมาหอดสวนผลไม้ของแล้วครับแม่
โอ้ดีมากเลยลูกแต่ว่ามือนี่ นิรุตบ่ต้องไปสวนผลไม้นะลูก
เอ้าเป็นอย่างล่ะครับแม่
แม่สิให้นิรุตน่ะพาแม่น่ะไปทำธุระในเมืองแม่นัดกับเฒ่าแก่เล่งไว้นะลูก
แม่ครับ แล้ววาสนาสิไปในสวนผลไม้กับผู้ใดครับ วาสนาเห็นบ่สบายอยู่ได้ครับแม่
บ่เป็นหยังดอกค่ะพี่รุธเดี๋ยววาดไปทำงานในสวนคนเดียวก็ได้ ให้พี่รุธน่ะพาคุณแม่ไปทำธุระสา
พิพัฒน์ณัฐพงษ์ลูก
ครับพ่อ
มื้อนี้ลูกทั้งสองคนบ่ได้ไปโรงเรียนแม่นบ่
แม่นแล้วครับพ่อ
พอดีเลยไปในสวนเป็นหมู่แม่ดูแลแม่แทนพ่อได้อลูกเด้อ
ได้เลยครับพ่อเดี๋ยวผมจะเป็นคนดูแลแม่เองครับพ่อ
พี่พาดนาตะพงหลานย่า
ครับญา
ตั้งใจเรียนหนังสือให้มันเก่งๆนะลูกจะได้มีความรู้จะไม่ได้สมองหน่อยเหมือนคนบางคน
แม่ครับ วาสนา ดูแลตัวเองดีๆนะน้องนะ
ค่ะพี่
เดี๋ยวพี่เสร็จธุระแล้วพี่สิรีบกลับมาหาเด้อ
นิรุต ตามแม่มาลูก
แม่ครับ เป็นยังยาเปิดจังบอกประชดประชันแม่ทุกมือเลยครับแม่
บ่มีอีหยังดอกลูกพี่พานาตาพ้องลูกแม่ ไม่ยาเพิ่นน่ะบริหารธุรกิจหลายอันหลายอย่าง อาจสิเฮ็ดให้เครียดๆจักหน่อยบ่เป็นหยังดอก แม่ยาเพิ่นปากหลายแต่ว่าเพิ่นก็ใจดีอยู่ลูกสองคนน่ะให้ตั้งใจเรียนให้มันดีๆเดี๋ยวจบออกมาสิได้มาซอยธุรกิจของยาเพิ่นเข้าใจบ่
ครับแม่ นาตาพงษ์กับพี่พัดสิตั้งใจเรียนดีๆเว้ยในพ่อกับแม่ผิดหวังดอกครับเนาะไอพี่พัดเนาะ
ละ ไปเรียนหนังสือมื้อนี้อย่าไปลำไปเลยเด้อ
จะไปใส่
ให้เจ้ากลับขึ้นมามากินข้าวอยู่บ้าน
กลับมาเนี่ยละ
ส่วนว่าเอื้อยอยู่บ้านกินถ่ากินค้อยว่าปอยเจ้าของหิวดอก
เพื่อนเนี่ยเด้อ
นะก็ต้องเป็นห่วงเอื้อยนะ
บ่มีผู้ห่วงเจ้าดอกอีเบือง
อะ
บ่มีผู้ใดห่วงเจ้าเลยอยู่นี่น่ะ
จะมาตัว
วาสนาหูคักแท้ในเรื่องที่เป็นไป ความในใจบ่ยอมเผยสิเฮ็ดเฉยเนาะเอาไว้ คอยดูไปข้างหน้าแล้วแต่บุญพลาสิมาตุ้มมา โอ้ย ในหัวใจยังจดจอบ่อยากมางห่างอายใจดวงนี้หักพี่ชาย ถึงแม่ยาเพิ่นสิหายอยากให้พายกายนี้ ถ้าชีวิตบ่ทันสู้สิอยู่ทนไปจนได้ คอยดูไปเด้อป่าคนซื้อวาสนา สิทนได้หรือบ่ ติดตามไปเด้อพอบทละครเรื่องนี้ สิดีหายแม่นสำใด พี่น้องเอ้ย
แม่